นี่ครับก็เห็นว่ามีคราบมันนะครับ ติด ผนังนะครับ เวลาเราทำกับข้าวนะครับ ก็เป็นคราบของน้ำมันนะครับบางทีเขา กระเด็นนะครับ ก็จะติดผนังนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีวิธีนะครับที่จะมาทำความสะอาดนะครับง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ ก็มีกันทุกบ้านนะครับ ของที่เราจะนำมาทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า บางท่านก็จะทิ้งนะครับ โดยที่ไม่เห็นคุณค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราจะนำมาทำความสะอาดนะครับ ก็คือ น้ำซาวข้าวนะครับ ที่เรา ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ เพราะว่าทุกบ้านนะครับ ต้องมีอยู่แล้วครับ น้ำซาวข้าวนะครับ เราก็ไม่ต้องไปผสมส่วนผสมอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเขามีประสิทธิภาพนะครับ ในการล้าง พวกคราบมันนะครับ ก็บางท่านก็นำไป ล้างจานนะครับได้นะครับ แทน น้ำยาล้างจานนะครับ ถ้าจานเรามีคราบมันนะครับ นี่เลยครับ เราก็เอาไปใส่ใน ขวดฟอกกี้นะครับ ฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ใช้ฟองน้ำครับ ล้าง เช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะนำมาใส่ขวดฟอกกี้นะครับ เพื่อที่จะ ทำการฉีดพ่นนะครับ นี่ครับก็ได้1ขวดพอดีนะครับ เราใช้ไม่หมดก็สามารถ เอา ไว้ ถูบ้านนะครับ ถูพื้นได้นะครับทำให้รักษา เนื้อไม้นะครับ นี่ครับฉีดไปเลยนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ ปกติเราใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ก็ไม่ต้องไปใช้ครับ เปลืองนะครับ ใช้ เจ้านี่นะครับ น้ำซาวข้าวเรานะครับ เมื่อเราฉีดไปแล้วนะครับ เราก็จะใช้ฟองน้ำนะครับ เช็ด นะครับ นี่นะครับ ก็เห็นว่าคราบมันนะครับ หลุดนะครับ ค่อยๆเช็ดไปนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเช็ดเรียบร้อยครับ เห็นว่าขึ้นเงาสวยงามนะครับ แล้วก็ คราบมันนะครับ ที่ติดก่อนหน้านี้ครับ หลุดออกไปเลยนะครับ นี่ครับเงา นะครับ นี่ครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ